สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ วันนี้ก็ พบกันที่ตลาดสดสุรินทร์เนาะช่วงเย็น ช่วงเย็น ช่วงเลิกงานเนาะคนเยอะมาก ที่ตลาดสุรินทร์เราคึกคักเนาะ วันนี้เป็นเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่เนาะพฤษภาคมครับ คนเยอะเหมือนเดิมเพื่อนๆคนเยอะทุกวันเนาะตลาดสุรินทร์เรา ช่วงเย็นคนก็จะมาหาซื้อกับข้าวเนาะช่วงเลิกงาน ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางทิศใต้เนาะ ฝั่งทางทิศใต้ รถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลยตรงนี้ เยอะมากเลย คนเยอะมากเลยวันนี้เพื่อนๆ ตลาดสุรินทร์เราฝนตกบ่อยเนาะฟ้าครึ้ม อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะเราก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงตอนเย็นๆเนาะในตลาดสดสุรินทร์เรา บรรยากาศ คนกำลังเดินซื้อกับข้าวเพื่อนช่วงเย็นเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องรีบขายของเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกลงมาอีกเนาะอันนี้ฝนก็กำลังหยุดตกแล้ว ฝนหยุดตกคนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะเป็นภาพบรรยากาศ การเร่งรีบเนาะช่วงเย็นช่วงเลิกงานมาหาซื้อกับข้าวในตลาดสดสุรินทร์เราเพื่อนตลาดช่วงตอนเย็นเนาะแม่ค้าพ่อค้าก็วางขายริมทางตรงนี้ฝั่งทางทิศเหนือ ตลาดสุรินทร์เรามอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้เลยทั้งจักรยานทั้งรถมอเตอร์ไซค์เนาะหลากหลายอาชีพเนาะช่วงเลิกงานก็มารวมกันมาหาซื้อกับข้าวตรงนี้มาจอดรวมกันตรงนี้ หาซื้อกับข้าวไปทำอาหารกินช่วงเย็นเนาะช่วงหน้าฝนก็มีผักป่าผักป่าอาหารพื้นบ้านเพื่อนอาหารป่าเยอะมากเลยแถวสุรินทร์เรามีเห็ดมีหน่อไม้เนาะมีกบมีเขียดมีอึ่งเนาะช่วงหน้าฝนอันนี้เรายืนอยู่รอบๆฝั่งที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้เพราะว่าคนเยอะตอนเย็นเราเดินไปก็กลัวเกะกะคนซื้อของกำลังเร่งรีบเราก็เลยยืนอยู่ฝั่งนี้ห่างนิดนึงเนาะยืนดูบรรยากาศรอบๆตลาดสุรินทร์เราวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะเย็นวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมคนเยอะมากเลย ขี่รถมาก็มาจอดตรงนี้แล้วก็เดินซื้อกับข้าวช่วงเย็นเนาะ ตลาดสุรินทร์เราน่ามาเที่ยวชมเพื่อนช่วงเย็นเนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนในเมืองสุรินทร์เรา ช่วงเลิกงาน มาก็ไม่ใช่มาชมตลาดเฉยๆเพื่อนมาชมวิถีชีวิต ของคนที่ที่นี่เนาะ ได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างเนาะ ในสุรินทร์เรา สุรินทร์เราเป็นเมืองที่น่ามาท่องเที่ยวมากเลยเพื่อนมี ที่ท่องเที่ยวหลาย หลายหลายที่เนาะ บรรยากาศก็ เป็นกันเองเนาะ ชาวบ้านเดินหาซื้อกับข้าว เป็นภาพวิถีชีวิตของคน สุรินทร์เราเนาะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆมาก็จะได้เห็นบรรยากาศ หลากหลายเนาะ มีที่ท่องเที่ยวเยอะสุรินทร์เรา ถ้ามีโอกาสก็เพื่อนอย่าลืมแวะมาเที่ยวสุรินทร์เราเนาะ มาชมบรรยากาศในเมืองสุรินทร์เนาะ แล้วก็ตามชนบทนะ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เที่ยวได้ตลอดปีเลยสุรินทร์เราเพื่อนเนาะ เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นนำมาฝาก เอฟ ซี เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเนาะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ เราหวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิง บ้างเล็กๆน้อยๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อเพื่อนดิเดินทางมาจากบ้านประมาณ ยี่สิบกิโลเนาะมาถึงสุรินทร์เราเพื่อมาดูดูบรรยากาศในเมืองสุรินทร์เนาะ ฝนก็ใกล้จะตก เหมือนเหมือนจะตกอีกเนาะฟ้าครึ้มๆเดี๋ยวเราต้องรีบกลับก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ไปมารับชมเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ